แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนเพื่อนๆทำบ้าบิ่นเผือกสูตรไม่ใส่แป้ง อันดับแรกเราก็จะนำข้าวเหนียวดำสัก1ช้อนโต๊ะมาโขลกให้ละเอียด จะใช้การปั่นก็ได้นะคะ จะนำไปคั่วก่อนหรือว่าเอาแบบดิบๆมาโขลกเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆ เราโขลกก็ไม่ได้ละเอียดมากนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีเครื่องปั่นที่ดีๆ สามารถปั่นละเอียดได้ก็จะยิ่งดีนะคะ เรานำเผือกนึ่งสุกแล้วนะคะ สัก 200 กรัมนำมาบีให้เป็นชิ้นเล็กนิดนึง จากนั้นเราจะนำเข้าไมโครเวฟนะคะ เพื่อเป็นการอุ่นให้ร้อน พอร้อนแล้วก็จะทำให้เนื้อเผือกเนี่ยนุ่ม ทำให้เราบดง่ายขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าใครนึ่งเสร็จใหม่ๆก็สามารถนำไปบดได้เลยค่ะ เราอุ่นเสร็จแล้วก็นำไปเทใส่ในชามผสม จากนั้นเราจะใช้สากพันด้วยพลาสติกแรปนะคะ แล้วก็โขลกในชามแบบนี้เลย วิธีนี้ก็จะทำให้การบดง่ายขึ้นค่ะ เราเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยนะคะ สัก 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบหวานมากเพิ่มได้อีกนะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวที่เราบดนะคะ น้ำมะพร้าวประมาณสัก 5 ช้อนโต๊ะ ถ้าน้ำมะพร้าวหวานน้ำตาลอาจจะลดลงก็ได้นะ แต่ถ้าไม่หวานก็เอาเพิ่มน้ำตาลแทนก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันนิดนึง จากนั้นให้เราใช้มือนวดได้เลยค่ะ พอนวดเข้ากันแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไป 80 กรัม เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็ไปเตรียมกระทะใช้ไฟอ่อน ทาน้ำมันลงไป แนะนำให้ใช้กระทะเทฟลอนนะคะเพื่อน จากนั้นเราก็จะตักส่วนผสมหยอดลงไป จะใช้พิมพ์หรือไม่ใช้พิมพ์ก็ได้ แนะนำว่าให้ทำชิ้นเล็กนะ เพราะว่าส่วนผสมของเราจะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ใส่แป้งข้าวเหนียว แล้วก็ไม่ได้ใส่ไข่ด้วยเนาะ ถ้าเราทำแผ่นใหญ่หรือชิ้นใหญ่เกินไปเวลากลับด้านก็จะทำให้แตกและขาดได้ง่ายนะคะ ช่วงแรกๆที่เรานำลงไปทอดเนี่ยเขาจะค่อนข้างนิ่มแล้วก็ค่อนข้างขาดง่ายเวลาเรากลับด้าน แต่ให้เราค่อยๆทำไปนะคะเพื่อนพลิกกลับไปกลับมาสัก 4-5 รอบส่วนผสมก็จะเซตตัวดีขึ้นนะคะ ไม่ขาดแล้วเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไป แล้วก็แนะนำให้ย่างนานนิดนึงนะ เพราะว่าข้าวเหนียวของเราค่อนข้างที่จะแบบเป็นเม็ดนิดนึงนะ ไม่ได้ละเอียดมากก็จะสุกยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าข้าวเหนียวใครสามารถบดได้ละเอียดมากๆ หรือว่าอาจจะใช้เป็นพวกแป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ใส่ลงไปอันนี้ก็แล้วแต่เลยเนาะ ที่เราใช้ข้าวสารเหนียวดำใส่ลงไปเนี่ย เพราะว่าอยากจะเพิ่มสีสันให้มันมีความม่วงขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะ พอเรากลับด้านไปมาหลายๆรอบนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะดูสวยงามขึ้นนะ ดูเซ็ตตัวดีขึ้นนั่นเองค่ะ พอเราย่างทุกอย่างสุกดีเรียบร้อยแล้วก็จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลย บ้าบิ่นสูตรนี้ก็ค่อนข้าง healthy อยู่นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครมีส่วนผสมอยู่ที่บ้านก็ลองทำดูนะคะ อาจจะเปลี่ยนเผือกเป็นพวกฟักทองหรือว่ามันต่างๆก็ได้นะ สำหรับข้าวสารเหนียวที่เราบดละเอียดเนี่ยนะคะ เพื่อนๆอยากจะใส่เยอะก็ได้นะ มันก็จะคล้ายๆเราใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปเลยนะ แต่แนะนำนิดนึงว่าให้บดให้ละเอียดเลยนะคะ ก็จะได้สีค่อนข้างที่ม่วงเข้มนะก็มีความมันวาวแล้วก็เหนียวนุ่มหนึบนะคะ